สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านใดที่สงสัยว่าลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่แล้วขึ้นว่าไม่ผ่านหรือว่ากากบาทสีแดงนะครับ ขั้นตอนการอุทธรณ์เนี่ยที่หน้าเว็บไซต์ไม่มีเมนูอุทธรณ์นะครับจะมีเหลือแค่เมนูนี้เมนูเดียวท่านก็สามารถกดเข้าไป ตรงนี้นะครับไปตรวจสอบสิทธิ์พอมันขึ้นว่าไม่ผ่านให้ท่านเลื่อนนะครับเลื่อนหน้าจอมันก็จะขึ้นตามภาพที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับจะบอกเหตุผลว่าไม่ผ่านเพราะอะไรและจะมีเมนูคำว่าผลการตรวจสอบให้ท่านกดไปที่ปุ่มสีน้ำเงินคำว่าผลการตรวจสอบนะครับเขาจะให้เราใส่เลขรหัส หลังบัตรนะครับรวมถึงวันเดือนปีเกิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันข้อมูลตัวตนพอกดยืนยันเสร็จก็จะขึ้นหน่วยงานที่เราจะต้องไปติดต่อ นะครับเพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องภายในหนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับคนที่จะยืนยันตัวตนนะครับที่ผ่านแล้วยืนยันตัวตน เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือ ผู้สูงอายุที่ไม่สามารถออกจากบ้านได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์ท่านผู้ชมลองเลื่อนมานะครับ นะครับอันนี้เอกสารสำหรับการ การตรวจสอบผลแล้วก็การอุทธรณ์นะครับท่านผู้ชมดูตรงนี้ นะ ส่วนนี้เอกสารสำหรับการยืนยันตัวตนนะครับท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าหนึ่งคือกรณียืนยันตัวตนด้วยตนเองก็มีใช้บัตรประจำตัวประชาชนแต่กลุ่มที่ จดทะเบียนสมรสเลิกลาการตามตัวไม่เจอนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วท่านใช้เอกสาร หนังสือประกอบการพิจารณาเพื่อลงทะเบียนที่กระทรวงการคลังเสนอครม.ท่านจะต้องมีเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย นะครับใบสำคัญการหย่าใบมรณบัตรหรือหนังสือรับรองการตาย หรือทะเบียนบ้านที่มีการจำหน่ายการตาย วงเล็บตรงนี้จะบอกเลยว่าเฉพาะผู้ที่ผ่านเกณฑ์แบบมีเงื่อนไขก็คือหมายถึงกลุ่มคนที่ จดทะเบียนสมรส เลิกรากันตามตัวไม่เจอหาตัวไม่ได้แล้วก็ไม่ได้หย่ากันนั่นแหละครับ กระทรวงการคลังแจ้งเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีทางออกนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่มีเอกสารพวกนี้ท่านยังไปยืนยันตัวตนไม่ได้ครับกลุ่มคนเหล่านี้แต่ถ้าใครที่เป็นคนลงทะเบียนทั่วไปไม่ได้อยู่ในกลุ่มพิเศษกลุ่มนี้นะครับก็บัตรประชาชนใบเดียวจบและย้ำว่าการยืนยันตัวตนต้องไปที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับกรุงไทยออมสินธกสสาขาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับสาขาไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกให้ไปดำเนินการ ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับการผูกพร้อมเพย์ท่านอาจจะผูกพร้อมเพย์ธนาคารกรุงเทพท่านก็สามารถไปยืนยันตัวตนกรุงไทยออมสินธกสได้สาขาไหนก็ได้เช่นเดียวกันหรือท่านไม่เคยมีบัญชีธนาคารเลยท่านก็ไปยืนยันตัวตนได้เช่นเดียวกันเพราะการยืนยันตัวตนกับผูกพร้อมเพย์มันคนละส่วนกันนะครับ ต่อไปครับเป็นกรณีการมอบอำนาจเห็นไหมครับเขาจะระบุเอาไว้เลยว่า ผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ย เขาจะระบุเอาไว้ชัดเจนว่ากลุ่มคนที่มอบอำนาจได้คือแค่สามคนนี้สามกลุ่มนี้ นะครับไม่ใช่ว่าจะไปทำแทนกันได้ทุกคนนะครับเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนั่นแหละคือผู้ลงทะเบียน แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มพิเศษด้วยกลุ่มพิเศษเนี่ยอันนี้ใบสำคัญการหย่านี่อาจจะไม่ต้องใช้นะครับแต่ถ้ามีก็เตรียมไปนะใบหย่าใบมรณบัตรอะไรเนี่ยเตรียมไปนะครับหนังสือมอบอำนาจเดี๋ยวผมจะบอกว่าดาวน์โหลดตรงไหนนะครับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบก็คือคนที่ไปทำการแทนนะครับแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการสำเนาเอ่อขออภัยสำเนาบัตรประจำตัวผู้พิการหรือใบรับรองแพทย์นะครับถ้ามีก็นำไปแสดงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ส่วนหนังสือมอบอำนาจท่านผู้ชมเลื่อนมาตรงนี้นะครับจะมีเมนูตรงนี้ นี่ครับ ดาวน์โหลดเอกสารโครงการนะครับกดไปเลยแล้วก็เลื่อนขึ้นมาอันนี้ทำผ่านมือถือนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตเห็นว่าหนังสือมอบอำนาจจะมีอยู่สองอัน นะครับจะมีอยู่สองอันเพราะนั้นในกรณียืนยันตัวตนก็ต้องมอบอำนาจอันนี้เลือกอันนี้ส่วนหนังสือมอบอำนาจการตรวจสอบสิทธิ์อุทธรณ์ก็ต้องเลือกอันนี้ นะครับ เพราะนั้นถามว่าไปขอที่ธนาคารที่หน่วยลงทะเบียนได้ไหม คำตอบคือขอได้ครับถ้าเขาเตรียมไว้ให้แต่ส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> ท่านอาจจะบอกเขาอาจจะบอกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะครับให้ท่านเข้ามาตรงนี้แล้วไปที่ร้านถ่ายเอกสารที่เขามีคอมพิวเตอร์ที่อุปกรณ์ครบหน่อยก็ไปให้ที่ร้านถ่ายเอกสารเขาปริ้นให้นะครับน่าจะสะดวกกว่ายอมเสียตังค์ไม่กี่บาทหรอกนะครับเนี่ย นะครับนี่จะเป็นหนังสือมอบอำนาจนะครับหัวกระดาษมันจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับหนังสือมอบอำนาจในการยืนยันตัวตนกับหนังสือมอบอำนาจในการตรวจสอบสิทธิ์กับอุทธรณ์นะครับ อ่ะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับย้อนกลับมาที่คนยื่นอุทธรณ์นิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ยื่นอุทธรณ์นะครับเมื่อท่านยื่นไปแล้วเนี่ยขอให้ท่าน ดำเนินการติดตามนะครับติดต่อหน่วยงานที่เขาระบุในในที่เราตรวจสอบเข้าไปเนี่ยนะครับเขาจะมีขึ้นมาบอกเลยตามภาพนะครับเขาจะมีขึ้นมาบอกว่าให้เราไปติดต่อหน่วยงานไหนเพื่ออัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันและต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหกนะครับแล้วหลังจากนั้นก็รอการประกาศผล อุทธรณ์ยี่สิบมิถุนายนถ้าผ่านผลการอุทธรณ์ก็ไปยืนยันตัวตน ตั้งแต่ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์หนึ่งกรกฎาคมหกหกเป็นต้นไปนะครับนี่คือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจาก คำถามของท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาส่วนท่านใดสงสัยประเด็นอะไรนอกจากที่ผมรายงานไปก็ลองเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับเนี่ย จะมีข้อมูลหมดเลยว่าผ่านต้องทำยังไงไม่ผ่าน ต้องทำอย่างไรนะครับดาวน์โหลดเอกสารก็ตรงนี้ติดตามข่าวสารโครงการก็ตรงนี้ นะครับผม นี่มีระยะเวลาโครงการให้นะครับมีเอกสารที่ต้องเตรียมในการอุทธรณ์อะไรบ้างเนี่ยอ่านได้เลย นะครับ แล้วก็ช่องทางในการอ่าส่วนตรงนี้ บางท่านบอกว่ายืนยันตัวตน นานไหม นะครับระยะเวลาในการยืนยันตัวตนมีกำหนดหรือเปล่านะครับจริงๆเนี่ยไม่มีกำหนดครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านยืนยันตัวตนเนี่ยได้ทันนะครับผมขอขออภัยท่านผู้ชมที่ใช้นิ้วนะพอดีมันอยู่ไกล ที่วางปากกานะครับเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมยืนยันตัวตนไม่เกินยี่สิบหกมีนาท่านก็จะเริ่มใช้ หนึ่งเมษาแล้วก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการเต็มเห็นไหมครับเนี่ยได้รับสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปแต่ว่าในช่วงสามช่วงนี้นะครับสามช่วงนี้ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมีนาเป็นต้นไปเนี่ยแล้วก็เริ่มใช้สิทธิ์หนึ่งพฤษภาหนึ่งมิถุนาหนึ่งกรกฎาเนี่ยอันนี้ท่านจะได้รับสิทธิ์ย้อนหลังไม่เกินสามเดือนและจะได้เฉพาะเงินรูดซื้อสินค้าสามร้อยบาทเท่านั้น นะครับสิทธิสวัสดิการอย่างอื่นไม่ได้ ส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยอันนี้ท่านจะไม่ได้ย้อนหลังเลยจะไม่ได้ย้อนหลังเลยจะได้เฉพาะเดือนปัจจุบันเช่นท่านเริ่มใช้หนึ่งสิงหาท่านก็จะได้แค่สิทธิสวัสดิการเต็มในเดือนสิงหาเท่านั้น นะครับและตัวนี้เขาก็จะหมายเหตุว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องลงทะเบียนพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรเป็นตัวประชาชนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการ ความหมายก็คือว่านะครับ ถ้าท่านเป็นผู้พิการหรือ ขอรับการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟหรือ ในอนาคตรัฐบาลอาจจะมีเงินช่วยเหลืออื่นที่เป็นตัวเงินสดที่มันกดเป็นเงินสดได้นะครับเขาก็จะได้โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์มันจะไม่มีกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money แล้วนะครับเพราะนั้นธนาคารพร้อมเพย์เนี่ยผูกกับธนาคารไหนก็ได้นะครับผูกพร้อมเพย์เนี่ยกับธนาคารไหนก็ได้แต่ว่าขั้นตอนของการยืนยันตัวตนท่านต้องไปติดต่อที่เคาน์เตอร์ธนาคารไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินธกส สามธนาคารเท่านั้นนะครับ อ่าอันนี้ลงทะเบียนนี้ไม่เกี่ยวผ่านไปแล้วนะครับส่วนท่านใดสงสัยอะไรเกี่ยวกับโครงการก็เบอร์โทรศัพท์จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็นี่จะมีบอกเลยนะเลื่อนลงมาดูอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วการทุกช่องทางเลยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ